กับการการันตีว่าลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับครับพี่น้องครับ เจ้าของประเทศตัวจริงต้องการการเลือกตั้ง อยู่ที่ถนนอักษะใช่ไม่ใช่ เอาเลือกตั้งไม่เอา เอาไม่เอา ใช่ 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 ปรบมือและส่งเสียงเฮดังๆให้กำลังใจแกนนำของพวกเราครับพี่น้องครับ ประธานนปช.จตุพรพรหมพันธ์ครับพี่น้องครับ เลขาธิการนปช.ณัฐวุฒิใสเกลือ ปรบมือและส่งเสียงเฮดังๆยาวๆถอดหัวใจออกมาวัดกันที่อักษะครับพี่น้องครับ ไปเลือกตั้งด้วยกันไหม เอาไม่เอา ปรบมือส่งเสียงเฮเฮยาวๆนานๆยาวๆนานๆ เพราะว่าไอ้พวกนู้นนี่ครับ ลักษณะเลือดเข้าตาพวกมันระเบิดภูเขาเผากระท่อมไปเต็มเหนียวแล้วครับพี่น้องครับ ไอ้พวกนู้นนี่เรียกตัวเองว่า มวลมหาประชาชน แต่นับไปนับมาไม่ใช่มวลมหาแล้วครับเหลือเพียงแค่มวลมินิประชาชนไม่ถึงพันแล้วครับพี่น้องครับ แต่ของเรานี่ ปวงมหาประชาชนปวงชนชาวไทยต้องการการเลือกตั้งอยู่ที่อักษะครับพี่น้องครับ ส่งเสียงเจ้าของประเทศดังๆครับพี่น้องครับ เราไม่เอามิคสัญญีใช่ไม่ใช่ เราไม่เอาอันธพาลของเมืองใช่ไม่ใช่ เมืองไทยยุคนี้ก็แปลกครับพี่น้องครับเป็นยุคที่แปลกประหลาดมาก เป็นยุคที่เราขอเรียกว่าเป็นเมืองไทยยุคแปลก คือย้ายกรวยถูกยิงย้ายถวิลถูกปลดครับพี่น้องครับ ให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีในหัวใจของคนไทยยิ่งลักษณ์ชินวัตรดังๆครับพี่น้องครับ ส่งเสียงรวมหัวใจออกมาให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศครับพี่น้องครับ เอาละครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวเราขับเคลื่อนเวทีต่อนะครับ พบกับ ประธานนปช.เอาแบบอลังการยิ่งใหญ่ยาวๆจตุพรพรหมพันธ์ให้ส่งเสียงไปกบสุเทพเทือกสุบรรณไปกบอภิสิทธิ์เวชชาชีวะของเราต้องจตุพรและนปช.ดังๆครับพี่น้องครับ
พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน หลังจากที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้ใช้กำลังบีบบังคับ โทรทัศน์ ช่องฟรีทีวีทุกช่อง ให้ถ่ายทอดการแถลงการ โดยได้ยื่นข้อเสนอ และได้อ้างว่าประสานงานเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ไปยังประธานวุฒิสภา ประธานศาลฎีกา ประธานศาลปกครองสูงสุด และประธานศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะ ประชุมปรึกษาหารือ ที่จะให้มีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ภายหลังที่นายสุเทพได้แถลงนปช.ได้แถลงการตอบโต้ บัดนี้ สุเทพเทือกสุบรรณหลังจากเสนอให้ประมุขสามศาล บวกกับว่าที่ประธานวุฒิ ไปทำหน้าที่เลือกนายกโดยผิดกฎหมายแล้ว บัดนี้สุเทพได้นำกำลัง นะครับตัดโซ่คล้องประตูทำเนียบบุกเข้าไปยึดทำเนียบเป็นที่เรียบร้อย ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชน ที่อยู่ณถนนอักษะแห่งนี้ และพี่น้องคนไทยทั้งชาติ อยากได้ฟังเสียงปฏิเสธ จากประมุขทั้งสามศาล ไม่ว่าจะเป็นประธานศาลฎีกา ประธานศาลปกครองสูงสุด รวมกระทั่งเสียงที่เราไม่ได้อยากได้ยินประธานศาลรัฐธรรมนูญ และที่สำคัญ ว่าที่ประธานวุฒิสมาชิก ซึ่งเลือกก็ผิด ทั้งไม่อยู่ในระเบียบวาระ นี่ถ้าเป็นฝ่ายเราบัดนี้มันวางแผนคว่ำอยู่แล้ว แต่นี่ปรากฏว่า เลือกสมัยการประชุมวิสามัญ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่จบลงง่ายๆอดีตประธานวุฒิสภานายนิคม ระบุชัดเจนจะมีคนไปร้อง ว่าการเลือกตั้งประธานวุฒิเมื่อวานนี้ ที่สุเทพนะครับชุมนุมรอบนอกกดดันทุกรูปแบบ เพื่อให้เลือกประธานวุฒิให้ได้ และเข้าใจว่ามีประธานวุฒิ ประธานวุฒิจะเป็นคนทูลเกล้า แต่งตั้งนายกตามมาตรา 7มันลืมนึกว่าคนที่จะทูลเกล้าแต่งตั้งประธานวุฒิคือรักษาการนายกรัฐมนตรีครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย แต่สุเทพเทือกสุบรรณ ก็มาเชือดคอตัวเองเป็นที่เรียบร้อย บอกว่ารักษาการนายกไม่มีอำนาจ ไม่มีรักษาการนายกมีแต่รักษาการรองนายก ก็แสดงว่าไม่มีคนกราบบังคมทูลแต่งตั้งประธานวุฒิสภาเมื่อไม่มีประธานวุฒิก็ไม่มีคนทูลเกล้าเหมือนเดิม แต่ที่มากกว่านั้น ประธานวุฒิไม่มีอำนาจ ประมุขทั้งสามศาลไม่มีอำนาจ ผมขออนุญาตอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 171 พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง และรัฐมนตรีคนอื่น อีกไม่เกิน 35 คน ประกอบเป็นคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน ฟังต่อนะครับ นายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งได้รับการแต่งตั้งตามมาตรา 172 คือต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ก็ชัดเจนว่า ผู้รับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนั้น มีตำแหน่งเดียว คือประธานสภาผู้แทนราษฎรหาใช่ประธานวุฒิสภาไม่ครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย มาตรา 7ที่ชอบพูดกันนั้น มีข้อความอยู่เพียงเท่านี้ทบทวนความจำกัน เพื่อให้ประมุขทั้งสามศาล และว่าที่ประธานวุฒิ จะได้ประกาศจุดยืนกันอย่างชัดเจน มาตรา 7ในเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ บังคับแก่กรณีใด ให้วินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีบทบัญญัติชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น และผู้รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้า มีคนเดียวคือประธานสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันไม่ได้ให้อำนาจประธานวุฒิสภาแต่อย่างใด ไม่ได้ให้ประมุข ฝ่ายตุลาการ ไม่ว่าจะเป็นประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด ประชุมร่วมกับประธานวุฒิแล้วจะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีได้ ผมเชื่อว่าประธานศาลฎีกา ท่านเป็นคนที่มีเกียรติ ผมเชื่อว่าคนไทยที่นี่ อยากจะได้ยิน เสียงปฏิเสธข้อเสนอของสุเทพเทือกสุบรรณจากประมุขทั้งสามศาลและทุกคนครับ ให้เสียงดังไปยังทุกศาล ว่าจะตามใจกบฏ ว่าจะตามใจฆาตกร หรือจะตามใจประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริง อีกมาตราหนึ่ง ชอบนำมากล่าวอ้าง คือมาตราสาม มาตราสาม อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาลรวมทั้งองค์กรตามรัฐธรรมนูญและหน่วยงานของรัฐต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรม ชัดเจนที่สุดก็คือว่า พระมหากษัตริย์ เป็นผู้ทรงใช้อำนาจสามทาง มาตราสามสุเทพเทือกสุบรรณ จะพูดวรรคเดียวเท่านั้น คืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย สุเทพอ้างว่ามวลชนของตัวเองเป็นจำนวนมาก จึงต้องการเอาอำนาจจากนายกยิ่งลักษณ์ บัดนี้นายกยิ่งลักษณ์ก็ไม่มีแล้ว แต่ยังเอาอำนาจนั้นไม่ได้เพราะอำนาจไม่ได้อยู่ที่นายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้อยู่ที่นิวัฒน์ธำรงแต่อยู่ที่ประชาชนต่างหากเล่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยปวงชนชาวไทยคือประชาชนไทยทั้งแผ่นดิน อ่านวรรคเดียวเท่านั้น พอวรรคที่สองพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจสามทาง บริหารนายกต้องมาจากสส ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ต้องเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายนิติบัญญัติ สภาผู้แทนราษฎร เลือกตั้งระบบเขต375บัญชีรายชื่อ 25 วุฒิสภาเลือกตั้ง 77 แต่งตั้ง 73 ไม่ได้บอกเลยว่าจะให้สุเทพแต่งตั้ง หลังจากสุเทพประกาศเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ ปรากฏว่าคนสาปแช่งกันทั้งแผ่นดิน วันนี้มันชิบหายไม่พอแต่เอาประมุขสามศาลให้ได้รับความเดือดร้อนด้วยครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย และนายสุเทพทิ้งท้ายว่า ขอเชิญคนเสื้อแดง ร่วมกันปฏิรูปประเทศไทย ช่วยตอบสุเทพเทือกสุบรรณหน่อยสิครับว่าเอาหรือไม่เอา เมื่อไม่เอาแล้วส่งเสียงดังๆว่าไม่เอาระบอบไหนทั้งสิ้นเอาประชาธิปไตยอย่างเดียวเท่านั้น คนไม่มีแล้วมาชวนคนเสื้อแดง สุเทพจะชิบหายก็เป็นเรื่องของสุเทพ คนเสื้อแดงไม่ร่วมชิบหายกับสุเทพเทือกสุบรรณอย่างแน่นอน ขอเสียงดังๆยาวๆส่งถึงประธานศาลฎีกา ส่งถึงประธานศาลปกครองสูงสุด ส่งถึงประธานศาลรัฐธรรมนูญ ส่งถึงว่าที่ประธานวุฒิสภา ว่าอย่าได้ตามใจกบฏ ให้ตามใจประชาชนให้ตามใจประชาธิปไตย มิฉะนั้นบ้านเมืองจะเกิดวิกฤต สุ่มเสี่ยงที่จะนำไปสู่สงครามกลางเมือง เพราะฉะนั้น ข้อเสนอของสุเทพเทือกสุบรรณ จะต้องได้รับการปฏิเสธ ความจริงเรื่องนี้พี่น้องที่เราทั้งหลาย วางแผนกัน จะมีการประชุมกันภายในวันจันทร์ แต่สุเทพทำแผนแตกเสียก่อน ไอ้นี่อยู่บ้านกินน้ำเขาไม่กินแก้วน้ำเลยครับเขาให้กินถ้วยพลาสติกมันทำแตกทุกเรื่อง ผมเรียนกับพี่น้องว่า ค่ำคืนนี้ จะได้ปราศัยกับพี่น้องกันอย่างครบถ้วนแต่ในเบื้องต้นปฏิเสธคำชวนของสุเทพเทือกสุบรรณคนเสื้อแดงไม่ร่วมกับสุเทพเทือกสุบรรณโดยเด็ดขาด ไหนท้าดวลกันวันนี้คนไม่มีเอาคนเสื้อแดงไปเข้าร่วมแล้วหรือสุเทพเทือกสุบรรณ เอาณัฐวุฒิพูดบ้าง
พี่น้องที่เคารพครับ ขอต้อนรับพี่น้อง สู่สถานที่ ซึ่งจะเป็นบรรทัดประวัติศาสตร์การต่อสู้ของประชาชนอย่างแน่นอนและผมมั่นใจว่าเราจะได้ชัยโยโห่ร้องถึงชัยชนะของประชาชนกันที่ถนนแห่งนี้ ในความเป็นจริง ประเด็นที่คุณจตุพรได้แถลง นั่นก็คือสาระที่สำคัญที่สุดของสถานการณ์เวลานี้ เมื่อองค์กรอิสระอย่างปปช.ศาลรัฐธรรมนูญ ปิดเกมไม่ลง ฝ่ายกองทัพ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ยังยืนยันว่ารัฐบาลรัฐประหารไม่ใช่ทางออกของปัญหา สุเทพเทือกสุบรรณ ก็ใช้วิธีการเจาะอุโมงค์ขึ้นใหม่ เมื่อวานนี้ทำตัวเป็นนักเลงคุมซอย ไปกดดันวุฒิสภา ให้เลือกประธานฝ่ายตัวเองขึ้นมาจนได้ แล้วประกาศเรียกร้องต่อประมุขอีก3ศาลให้เร่งการประชุมโดยไว ผมเอาง่ายๆแบบนี้ครับ ปกติ ศาลฎีกาและศาลปกครองสูงสุดนั้น คนเสื้อแดงไม่เคยแสดงออกในทางเผชิญหน้า เราเคารพ เราให้เกียรติ อำนาจตุลาการ อำนาจศาลตลอดมา ส่วนกรณีของศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อมีพื้นที่ตามกฎหมายให้วิพากษ์วิจารณ์ได้ เราก็แสดงออกตามกรอบของกฎหมายบัญญัติไว้ แต่ผมอยากจะกราบเรียนนะครับ เหตุการณ์วันนี้ ประเด็นนี้ที่เรียกร้องโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ ขอความกรุณา ประธานศาลฎีกา ประธานศาลปกครองสูงสุด ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ทำตามนายสุเทพคือตอบภายในวันสองวันนี้และตอบปฏิเสธทันทีนี่คือข้อเรียกร้องของประชาชน เพราะว่า ผมไม่ได้เรียกร้อง ให้ประธานศาลเข้าข้างใครนะครับ ผมไม่ได้เรียกร้องประธานศาลให้เอาตามสุเทพ ไม่ได้เรียกร้องประธานศาลให้เอาตามนปช.แต่ผมเรียกร้องให้ประธานศาลเอาตามกฎหมายเอาตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญกฎหมายบัญญัติไว้อย่างไรท่านปฏิบัติตามนั้นไม่มีปัญหา แต่ถ้าท่าน ตกปากรับคำ ไปนั่งประชุม แล้วออกมติ เห็นด้วยให้ประธานวุฒิสภา เสนอชื่อนายกเถื่อน นั่นเท่ากับท่านประธานศาลฎีกา และท่านประธานศาลปกครองสูงสุดเลือกเองที่จะลงมาเป็นคู่เผชิญหน้ากับประชาชน บทบาทสถานะในฐานะประมุของค์กรตุลาการเรายกไว้เรายังคงเคารพตลอดไปไม่เสื่อมคลาย แต่ใครก็ตาม เข้าประชุมแล้วออกมติ ว่าประธานวุฒิสภาเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีได้ เท่ากับท่านเป็นผู้สมคบคิดกันฉีกรัฐธรรมนูญเท่ากับท่านเป็นผู้สมคบคิดกันทำลายกฎหมาย และถ้าเป็นเช่นนั้น ก็เป็นสิทธิและหน้าที่โดยชอบ ที่ประชาชนจะแสดงการต่อต้านได้ วันนี้ ประเทศไทยไม่ใช่ไม่มีทางออก ทางออกมันมี คือเดินหน้าตามกติกาไปสู่การเลือกตั้งวันที่ 20 กรกฎาคมเท่านี้สันติภาพก็รอคอยเราอยู่ไม่ไกล แต่ถ้าผิดไปจากนี้ ผมก็เรียนได้เลยนะครับ ว่าการชุมนุมของคนเสื้อแดงคราวนี้ ส่วนใหญ่ก็จะปักหลักอยู่ที่อักษะ อาจจะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวบ้าง แต่โดยหลักการ ก็จะไม่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปจำนวนทั้งหมด เพราะจะเกิดกลายเป็นการเผชิญหน้ากับกลุ่มนายสุเทพเทือกสุบรรณ แต่ถ้าหาก มีการเสนอชื่อ นายกมาตรา 7อย่างที่สุเทพกำลังประกาศออกมา นปช.จะยกระดับการต่อสู้ถึงที่สุดทันที ไม่มีทางที่เราจะกลับบ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาสู้ใหม่ แต่เราจะขอไปดูหน้าไอ้คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีและคนจะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนอกกฎหมาย นี่ไม่ใช่การข่มขู่ นี่ไม่ใช่การใช้ความรุนแรง แต่การยัดเยียด นายก ที่ประชาชนไม่ได้เลือกมาที่กฎหมายไม่เปิดช่องให้ ถือว่าเป็นการกระทำ ที่ท่านเหยียบย่ำกันเกินไป เอาอย่างนี้นะครับ ท่านประธานศาลท่านจะปฏิเสธคืนนี้พรุ่งนี้เรารอได้ แต่ถ้ามีมติ ว่าจะเสนอชื่อนายกเถื่อน นั่นเท่ากับเขาเหล่านั้นมตินั้นประกาศยกระดับการต่อสู้ของคนเสื้อแดงเช่นเดียวกัน มาวันนี้ เราขอเป็นอย่างน้อยสองอย่าง หนึ่งเราขอเป็นประชาชนเต็มขั้นที่มีสิทธิเสรีภาพสมบูรณ์เท่าเทียมกัน สอง เราขอเป็นคนเสื้อแดงที่กอดคอต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจนถึงที่สุด ถ้าเป็นสองอย่างนี้ไม่ได้ เราขอเป็นอย่างที่สามคือเป็นไงเป็นกัน เป็นไงเป็นกัน นายกเถื่อนมาไม่มีกลับบ้านไม่มีประกาศเลิกการชุมนุมไม่มีประกาศยุติการต่อสู้ นายกเถื่อนมาก็จะอยู่ในกรุงเทพจนกว่านายกเถื่อนจะไป เอาอย่างนี้ไหมพี่น้อง เอาอย่างนี้ไหมพี่น้องประชาธิปไตยเอาเลือกตั้งเอาความยุติธรรม ขอบคุณครับ
สองท่าน ได้พูดครบถ้วนสมบูรณ์ในสิ่งที่อยากจะพูดแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอพบกันอีกทีแต่ว่า ฝากเอาไว้ว่า วีรชนตั้งแต่ปี 35 เขาต่อสู้เขาไม่เอานายกคนกลาง ลืมแล้วหรือประเทศไทย เรามาจนถึงขั้นนี้แล้วเพราะฉะนั้น การต่อสู้ปี 35 มีวีรชนเสียชีวิตแล้วก็ไอ้พรรค อะไร ด่าไม่ค่อยเป็น ไอ้พรรคอะไร นั่นแหละไอ้พรรคนั้นแหละมันก็ร่วมต่อสู้มันได้ประโยชน์แล้วตอนนี้มันจะมาเอานายกเถื่อนนายกคนกลางได้อย่างไรอย่างไรก็ตามเราก็ต้องสามัคคีกันสู้สุดชีวิตเลยใช่ไหมครับพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ขออนุญาตถ่ายรูป จะขอถ่ายรูปก่อนใช่ไหมครับ นี่กำลังพูดอยู่นี่ให้สะกิดถ่ายรูปอะครับ <laughs> เอาถ่ายรูปถ่าย
พี่น้องในขณะถ่ายรูปพี่น้องก็ส่งเสียงของคนผู้รักประชาธิปไตยไปด้วย ให้อมาตย์เห็นภาพของความยิ่งใหญ่ในวันนี้ ว่าจะปล้นประชาธิปไตยไปจากประเทศนี้ประชาชนจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วใช่ไม่ใช่พี่น้อง ขอเสียงคนเสื้อแดงหน่อยเร็ว